1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เริ่มหมดเหมือนกูแล้ว
ไอ้หมอฉันหมดแล้ว
ไป ต่อไปใคร
อ่ะมาครับ
ตังอะไรไหม เฮ้ย เบสจัดดิ
แทนมาแทนมาเอ้ยต้องก่อนก็ได้มา ต้อง เอาคนที่ได้ก่อนเอาคนที่ได้เป็นกำลังใจเพื่อนก่อน
แกบอกดึงไม่ได้โอ้โหเมื่อวาน
เอาแล้วรองเท้าวิ่งอ่ะ โอเค
ไม่เมื่อวาน
เอาไหมครับ
เอาเลย
แกบอกดึงไม่ได้
1
ตอนนั้นดึง
2
5 นาที
3 4 5 6 7 8 9
โอ้เยี่ยม
เอาว่า
เอาแทน
ได้พี่ผมได้แค่30เอง
ไม่เป็นไร
แพ้เลย
เอาทุกคน จะได้สถิติทุกคน
เท่าไหร่ก็ได้
มา test มา test แค่ไหนแค่นั้น
เฮ้ยโอ้เอาแล้วเว้ยเปิดล่างแล้ว ดีแล้วฮะก็ผ่านแล้ว
2 3
แค่ไม่อยากให้มันตัวลอย
4
5แล้วกัน
น่าจะได้มั้ง
ขอ5แล้วกัน
5
ขามันจะอยู่ไม่เป็นนะ
โอเค เอาที่ไหวเอาเท่าที่ไหว
ไม่ไหว 6
โอเค เยี่ยม อ่ะพี่ น็อต
ดึงแขนเลย
ต้องผ่านมา
ไม่น่าเกี่ยวที่ผ่านมา